ประดุจทราย ทดให้เจ็บร้าว
รูปแบบหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าปิยพันธ์ยวงปรางนะครับ จะเป็นผู้แทนรับมอบครับขอเสียงปรบมือดัง ๆ ครับ รับมอบนะครับนะฮะบันทึกภาพเรียบร้อยนะครับ
นี้ค่ะ เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ 5 ธันวาคม และก็โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริณที่แห่งนี้ค่ะ เขื่อนขุนด่านปราการชล ก็กลายมาเป็นแลนด์มาร์คเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนครนายก ณ ปัจจุบันนี้ค่ะ พวกเราภาครัฐและเอกชนในพื้นที่จังหวัดนครนายกนะคะ หน่วยงานพันธมิตรซึ่งประกอบด้วยจังหวัดนครนายกปีนี้เป็นปีที่ 5 นำเสนอดนตรีบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ราชการจังหวัดรักษาราชการแทน
ท่องเที่ยวนครนายก ประธานสภาอุตสาหกรรม ท่องเที่ยวจังหวัดนครนายก ธรรมชาติ เป็นศูนย์นิทรรศการที่รวบรวมข้อมูล พ่อคลอเสียง
นะครับทีมงาน รับดอกไม้นะฮะ เชิญท่านรับดอกไม้นะครับ ตอนนี้นะครับถึงเวลาสำหรับช่วงเวลาของการเปิดงานฟังเพลงพ่อเสียงปรบมือดังๆครับ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ในรัชกาลที่ 9 นะครับพระองค์ท่านได้มีพระราชดำรัสในวันนี้นะครับทุกท่านครับและมหากรุณาธิคุณขององค์
ฉันเทวดาข้าไหว้วอนไม่มากแล้วจะกราบลา ในบัวโรคาเหมือนเงาในดวงเทียน จุดเทียนถวายไม้บนบูชาร้องเรียน
นี่ส่องไฟไปหาโดรนด้านบนได้เลยนะครับ นี่สวยงามมากๆครับ และขอ ทุกท่านครับและบทเพลงที่วงเกษตรศาสตร์วินจะได้แสดงต่อจากนี้ไปในพระราชนิพนธ์ในองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล